สู้ๆ ที่รัก Today สู้ๆ ที่รัก Today <clears throat> my baby <laughs> today my baby very 6 o'clock, 6 morning, 6 o'clock work. สู้ๆ ที่รัก today สู้ๆ I worry you.
ก่อนหน้านี้ก็ทำเอาชาวด้อมเฮทั้งด้อมค่ะสำหรับสาวสวยชาวเกาหลีหวานใจหนุ่มแน็กชาลีจีกามินค่ะ ที่ได้ออกมาตอบรับสถานะแฟนหนุ่มแน็กชาลีและเรียกที่รักกลางสื่อวงสัมภาษณ์ค่ะ ล่าสุดค่ะกามินก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านไลฟ์ถึงประเด็นดังกล่าว โดยงานนี้ก็มีคุณแพรล่ามคนสวยมาช่วยแปลให้ค่ะ ซึ่งกามินก็ได้เปิดใจว่าทั้งสองฝั่งรู้ตัวกันอยู่แล้วว่าต่างคนต่างชอบกัน แต่รอบนี้กามินบอกว่าการที่จะพูดออกสื่อว่าตกลงปรงใจอะไรกันแล้ว กามินกลัวว่ามันจะเป็นการเกินเลย หรือว่ารบกวนชาลี ด้วยความที่ชาลีเป็นคนของสื่อ กามินก็ยังไม่กล้าที่จะพูดออกมาค่ะ แต่ด้วยบรรยากาศวันนั้นเจอนักข่าวยิงคำถาม กามินเลยตัดสินใจว่าสิ่งที่ฉันควรจะพูดคือพูดความจริงออกมาต่อหน้าทุกคน
ว่าความจริงอ่ะทั้งสองฝั่งก็คือรู้ตัวกันอยู่แล้วว่าต่างคนต่างชอบกัน คือตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าตัวเองอ่ะชอบเขาและเขาก็ชอบตัวเองอันนี้จะพูดออกสื่อว่าแบบเราตกลงปรงใจอะไรกันแล้วเขาบอกว่าแบบกลัวว่ามันจะเป็นการแบบเกินเลย หรือว่าจะเป็นการรบกวนเขาเพราะด้วยความที่เขาเป็นคนที่แบบเป็นคนของสื่อด้วยนะเขาก็เลยแบบยังไม่มั่นใจยังไม่กล้าจะพูดออกมา แต่ว่าบรรยากาศวันนั้น พอคำถามนักข่าวมันโดนยิงเข้ามาแล้วเขาก็เลยตัดสินใจว่า สิ่งนี้ฉันควรจะพูดความจริงออกมาต่อหน้าทุกคน แล้วเขาก็เลยพูดจุ้งออกมา ทุกคนมารู้จักเขาได้ก็เพราะว่าชาลีดังนั้นทุกวันนี้เขาก็ยังคิดว่าเขาเป็นคนธรรมดา เขาไม่ใช่คนดัง เขาไม่ใช่ดารา เขาก็เลยกลัวว่าการที่จะพูดความสัมพันธ์ที่มันออกไปในสื่อแล้วมันจะเป็นการทำร้ายอาชีพของคุณแน็กชาลี แต่ว่าเขาก็เลยตัดสินใจที่จะแบบพูดความจริงแล้วก็แบบซื่อสัตย์ขึ้นมาวันนั้นอะไรเงี้ย
หลังจากที่ได้ฟังกามินพูดแบบนี้แล้วแฟนๆทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ยิ่งฟังกามินพูดแบบนี้แล้วก็ยิ่งรักกามินมากขึ้นค่ะ เป็นห่วงความรู้สึกของทุกคน รวมไปถึงแน็กชาลีด้วย กลัวกระทบกับงาน กามินก็เป็นหนึ่งคนค่ะที่มีทัศนคติดีมากๆเลย เรียกว่าน้องก็เป็นคนละเอียดอ่อนค่ะ แคร์ความรู้สึกของทุกคนมากๆค่ะ
นอกจาก
นี้กามินยังทำฟิน ด้วยการลงรูปภาพคู่กับแน็กชาลีกลาง IG ค่ะทำเอามีแฟนๆ เข้าไปคอมเมนต์มากมาย โดยมีผู้ใช้รายหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์แล้วกามินก็ตอบกลับด้วยค่ะ
ไม่
ซึ่งได้เขียนข้อความเอาไว้ว่า ผู้ชายคนเดียวที่กามินเปิดตัวลงเฟซ IG และ TikTok ขนาดแฟนเก่าเขายังไม่เคยลง คิดดูเขารักชาลีขนาดไหน กามินก็เข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับค่ะว่า ใช่เลย ฉันไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน เจอกามินตอบกลับแบบนี้แล้วเรียกว่าทำเอาชาวด้อมใจฟูเลยค่ะ อยากเห็นกามินลงรูปคู่แน็กชาลีบ่อยๆเลย ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ